มึงมันไม่มีแท็กซี่เลยอ่ะ มึงกูแย่แล้วแท็กซี่ไม่มีสักคันเลย
เพื่อนยังไม่มา วิ่งมาแล้ว
เพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
ยังไงบ้างกูนึกว่ามึงจะมาไม่ถึงแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูคิดว่ากูแบบแท็กซี่มันโกงกูปะวะ กูไม่ได้นั่งแท็กซี่บ่อย คือ
เท่าไหร่ มึงขึ้นมาเท่าไหร่
240ค่าทางด่วนอีก90มึงว่าราคาเท่านี้ปะ
กูนั่งแก๊ปมา389 บาท ในที่สุด เราก็จะได้ไป
มึงเท่มาก มึงทำไงกัน
fashion look สนามบินปะ
ลูกเฮี้ยมากเลยลูก
มึงไปดูไฟก่อน
ถึงจะใส่แว่นอะไรกูต้องช่วยมึงดู
ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้า cab อะเข้าไม่ได้นะคะ ต้องเป็นหน้าในไฟล์หรือหน้าในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ
แบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ไอ้เฮียไม่ได้ไปแล้ว กูสั่งมาถึงที่นี่ กูเช็คอินไม่ได้
เออ 8 WTSC
หาย
Y 8 WT เคลียร์แล้วทำไม กูงง
โอ้ยวุ่นวายเดี๋ยวกูช่วย
นี่
ไหนอะ
เนี่ย
Why
Y 8 WTSC T
เคลียร์ confirm สิ
กูกดเคลียร์ทำไม
กูรีบ
เรามาถึงหน้า gate เรียบร้อยแล้ว โชคดีมาก แต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกัน เวลา boarding time เราก็คือ 18:25 มึงทำอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้อ่ะ มึงวุ่นวายมากเลย
ร้อนอะ ความรักของจักรวาลหิวอะ
เมื่อไหร่กูจะได้ไปอ่ะ กูก็หิวข้าวอีกแล้ว มึงก็หิวเหรอ
กูเปิดเพลงให้ เราจะได้ไปแล้ว
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน gate แล้วนะคะทุกคน แต่ว่ากว่าจะเข้ามาก็คือ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุปสรรคอะไรเยอะแยะ เฮ้ย เหนื่อยไอ้สัตว์ทำไม
ไกล
อุปสรรคตั้งแต่เริ่มต้นเลยกูว่าต่อไปนี้เราคงสบายละ เพราะว่าเราเจออุปสรรคมาเยอะแล้ว
อุปสรรคเดี๋ยวมันกลับอ่ะ มึงเราต้องไปทางนู้นไม่ใช่หรอ
ก็ gate 21ถึง26อยู่ทางนี้
แล้วเราเกลียดที่อะไร มึงดูดีๆดิ
24
อ๋อ
มึงไม่เชื่อกูอีกแล้ว
ได้กลิ่นดราม่าตั้งแต่เริ่ม กูเลยไม่คุยกับผู้ชายกูเลยนั่งดูหนังแทน
ทำไมเราต้องเดินแยกกันนะเออแต่มึงก็ถือกระเป๋าให้กูดีจัง ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะ ไปที่ไหนคะ
ฮานอย
ฮะ
ฮานอยฮานอยใช่ไหม กูก็สับสนเลย
กูชอบสับสนระหว่างฮานอยกับ
ฮอยอัน
เออคราวที่แล้วไปฮอยอันกูว่าไอ้สัตว์ฮานอยหรือฮอยอัน
ฮอยอันใช่ปะ ดานัง
ตอนนี้เราจะไป
ไปดานังฮานอยฮอยอัน
ตอนนี้เราจะไปกัน ที่ฮานอย
คือเหมือนระยองระนองยะลาฮานอยฮอยอันดานังกูไปไหนเอ่ย ฮานอย
ฮานอยแน่นะ ฮานอยหรือฮอยอัน
ฮานอย
เลยอะ
ของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะออกจากเครื่องบินครั่บขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที ไหนนะมึง
ฮานอย
Ladies and gentlemen, please check once again on your seat pocket and the overhead compartments for valuable items
ฮานอย เรียบร้อยแล้ว ทำอะไร
such as wallet, passport or
พูด ตาม
ตอนนี้เราถึงสนามบินที่ฮานอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้ประมาณกี่โมงอะ สองทุ่มยี่สิบแปดนาที เดี๋ยวเราจะไปที่พักกัน ซึ่งที่พักเมืองที่พักห่างจากตรงนี้เท่าไหร่
มันครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงอะประมาณ30 โล
มึงอยากจะลองนั่งรถเมล์หรือเปล่า
รถเมล์สาย86
86หรอ ตอนเนี้ยหิวมาก เราควรไปหาอะไรกินก่อนหรือเปล่า
ไป
กูก็นั่งหลังตรง90 องศากูปวดหลังมาก
กูปวดคอมาก
มึงนอนคอหักอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เออแต่
ว่าทำไมกูปวดคอ แต่กูนอนไม่หลับนี่นะ
กูว่ามึงหลับสนิทมาก เราต้องไปหาซื้อซิมก่อนเพราะว่า ไม่งั้นเราก็จะไปไหนไม่ได้เลย คือ ไม่ได้ซื้อโรมมิ่งมา นี่มึงอันนี้ก็มีซิม Unlimited High Speed
ไปดูดิ
I'm using. Yeah, I've been there six times.
I trust you.
Yeah, thank you. <laughs> For sure.
ใช้ได้แล้ว
Very cold.
เรน
Really?
Very cold.
Cool.
เลนด้วยนะเลนแอนโค
Go. มึงแล้วกูต้องจ่ายยังไงอะ
22มึงก็เอาเงินมาจ่ายเขาดิ
เอาเดี๋ยวมึงช่วยกูดูนะมึงดูดีๆนะแล้วฉันนับเงินดีๆนะมึงอ่ะ
Sao xa nhỉ giá như nào ấy? Bảo ấy. Này.
สี่
Have today, tomorrow, and the next day tomorrow, no rain there. But after 2 day, rain, rain there.
ใช้เหมือนกันกับกู
You can change your plan. Maybe tomorrow go to Sapa.
I can't change because I
I have ticket already. Ah.
yes.
นี่นะ ใช่ไหมวะ
You
มึงนี่บัส ถ้าเป็นบัสอะ45
Đây.
go outside and to live. Okay, thank you.
Pillar number two.
แล้วก็เดินอีกสักประมาณหนึ่ง
Thank you. มึงจะเดินอีกแล้วเหรอ
ก็มันให้เดินอ่ะ เนี่ยเดินประมาณ 700 เมตรเราหาทางกลับบ้านได้แหละ
โอเค แต่ว่าตอนนี้มึง
หิวปะ
หิวมาก
พี่หาอะไรแดกก่อนมันหมี่ไอสัตว์มันเป็นก๋วยเตี๋ยวโนโด
กูดูเงินก่อนแล้วกัน บันหมี่บันหมี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอกไง
อ้าวเหรอ
เออ ฮะ <laughs> เพิ่งทำอะไร
เรามีมาทั้งหมดเท่าไหร่
คือเราอ่ะมีมาทั้งหมด6.5 ล้านเว้ย แบ่งเงินเหมือนเล่นเกมเศรษฐี
เปิดกระเป๋าอีกแล้ว
<laughs> วุ่นวายอีกแล้ว หารใช่ไหม
มึงงงปะล่ะกูก็งงนะ มึงกูว่ากูเอาเงินมาแต่มันอยู่ไหนวะ ชิบหายละ
อะไร
ถุงเงินมา
ไม่เป็นไร เรามาอยู่ตรงนี้เรากลับไปเอาไม่ได้
เอ้ยหรือว่ามันอยู่ในกระเป๋า
Thank you.
กูสั่งอะไรมาเนี่ย
ไหนดูดิ โหมึง อันนี้มึงเป็นครัวซอง อันนี้อะไรนะ อารมณ์แบบเฝออะมึง
อืม
เออ แล้วก็อันนี้มีบันหมี่ แล้วก็สั่งชาพีชกับชานมนะคะ
นั่นคือพีชเหรอ
อืม ไม่เหมือนลำไยปะ
เออขอเห็นหน้ามันหน่อยได้ปะ
เหมือนน้ำลำไย ในที่สุดตอนนี้เราก็เจอแบบ bus stop แล้ว ตรงนี้คือ bus stop นะทุกคน แบบว่าออกจากสนามบินมาก็ต้องเดินออกมาข้างนอก มันจะเขียนว่า bus stop เขาบอกว่ารอประมาณ 5 นาที
คือเรากินข้าวหมดไป500ไม่เป็นไรแต่ว่า นั่งแท็กซี่300ไม่ได้ <laughs> ต้องนั่งรถบัสเท่านั้น
รถบัสเท่าไหร่40,000 45,000
45,000 45,000กี่บาทวะ
ประมาณ 70 บาทตีเป็นกลมๆ
นี่มีใครเคยทำหรือยัง เอาเงินไปกินข้าว แต่กูจะเดินทางยังไงก็ได้
เดินทาง ลำบากไม่เป็นไร แต่กูต้องกินอิ่ม
กูกะจะนอนสนามบินแล้ว บอใบไม้อ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสในที่สุดเราก็หารถบัสเจอเว้ยโดนแท็กซี่เรียกไปหลายรอบแล้ว
86 ใช่
ตำรวจที่แต่งตัวเหมือนทหารเกาหลีเหนือเว้ยเออโคตรเหมือนอะสีชุดคือใช่เลยแล้วก็มีดาวบนบ่าแต่กูว่ามันใช่อ่ะอาจจะเป็นทหารเกาหลีเหนือที่แฝงตัวมาสืบราชการลับ
บาย
Bye คือแบบอันนี้เป็น bus station ที่ใกล้ที่สุดแต่กูต้องเดินไปอีกประมาณโลกว่า แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องลงตรงนี้อ่ะ <laughs> กูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาไงต่อดีอะมึง
เดินอ่ะ
เดินไปทางไหน
ดูแมพกันนะ พกมีดพกพลามา คือเกิดอะไรขึ้น
23 นาที
700 เมตร
แล้วเราเดินไปทางไหนอะ แล้วก็ลากกระเป๋าไปแบบเนี้ยเหรอ <laughs> ลำบากมากอะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ใช่ปะเพราะว่าเราเดินได้
มึงไม่ได้
ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 3 นาที ต้องเดินไปที่โฮสเทลอีก1 กิโล รอด้วย คือแบบพาเดินมาแล้วก็ไม่มีทางออกไอ้เหี้ยกูต้องมาออกทางเนี้ย มึงดูมันไม่มีทางออกจริงๆปิดรั้วหมดเลย ก็คือ
กูว่าแล้วเชียว ไปมา
อ่ะทางไหนต่อ เอาไงต่อ
เดินต่อดิ
แบบเหมือนแถวแถวเยาวราชบ้านเราเนาะ
บ้านกูว่าเหมือน
ร้านขายยาก็คืออยู่ติดกันหลายร้านมาก
บ้านกูอะ
ตอกแองเกล่าชานชาลาที่9 เศษ3ส่วน4
มึงอันนั้นน่าเดินแต่ว่าไม่ใช่เราต้องเดินทางนี้มึงกูอยากกินกาแฟ
ยังไม่ถึงเลย เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็คือล้างแก้วกันอยู่ตรงข้างถนน แล้วก็ล้างจานกันมึงว่าแมวเวียดนามจะฟังภาษาไทยออกปะ จะมีร้าน
มึงเขาโบกมือให้กู
เราต้องเข้าไปในนี้หรอ
กูไม่แน่ใจ
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะทุกคน เราจะไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน
What's your name for the booking?
มึงเน็ตมึงไม่ดีอ่ะ วีระยาศรีไพบูลย์
Sri Baibun
ศรีไพบูลย์
Wiraya.
วีระยา
Yes.
Two passport.
ทูพาสปอร์ต พาสปอร์ต
Yeah.
Thank you.
อันนี้ก็จะเป็น โฮสเทล โหกระเป๋าเยอะ น่ารักอยู่นะ เราจะนอนที่นี่2 คืนนะทุกคน ตาดา
อยู่ข้างล่างได้ไหม
ได้กูอยู่ข้างบนก็ได้เป็นที่นอนเรานะ
อ้วน ทำไมมันร้อนอ่ะ
โอเค มีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงนี้ กูต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้
ไม่มีแอร์หรอ ไม่มีพัดลม เปิดแอร์ให้หน่อยค่ะ กูไปเขาเปิด thank you แต่ไอ้สัตว์ไม่ยอมเปิดแอร์
ก่อน เราก็ถึงโฮสเทลเรียบร้อยแล้ว เตียง2 ชั้น เรานอนชั้นบนกินนอนชั้นล่าง แต่แม่งแบบโคตรร้อนก็มีพัดลม ร้อนมาก พัดลมจะหลุดใส่หัวกูไหมเนี่ย แล้วก็มีไฟ ไฟอันนี้เปิดยังไงอ่ะ มันเปิดไม่ได้ อ๋อ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ก็โอเคอยู่นะ ราคาคืนละประมาณ300กว่าบาท เอากระเป๋าข้างในกูด้วย